เรือใหญ่ขนาดนี้เขาดูดส้วมกันยังไง เรือจะมีระบบแยกของเสียครับ จะแบ่งเป็น Grey Water กับ Black Water ครับ Grey Water ก็พวกน้ำอาบน้ำในอ่างล้างหน้าที่ไม่รุนแรงมาก Black Water ก็จะเป็นพวกน้ำในชักโครกของเสียอะไรต่างๆ น้ำเนี่ยก็จะถูกส่งไปยังถังคัดแยกในเรือครับ จะมี สาม ถังครับ ถังแรกก็จะเป็นการคัดแยกของเสียออก แล้วก็ส่งไปยังถังที่ สอง เพื่อกำจัดเชื้อโรคอะไรต่างๆครับ เสร็จจากถังที่ สอง ก็ส่งไปยังถังสุดท้ายเพื่อฆ่าเชื้อด้วยแสงอัลตราไวโอเลตครับ พอมาถึงถังที่สามเนี่ยน้ำก็จะมีความสะอาดมากพอแล้ว แล้วถ้ายังไม่สะอาดเนี่ยก็จะส่งย้อนไปครับ วนลูปไปแบบนี้ครับจนกว่าสะอาด น้ำที่บำบัดแล้วเนี่ยสะอาดกว่าน้ำในทะเลอีกนะครับของแข็งพวกอะไรพวกเชื้อโรคของแข็งอะไรเนี่ยก็จะมีบริษัทมาจัดเก็บนะครับ จะไม่ทิ้งลงทะเลเลยครับบำบัดเสร็จแล้วก็จะถูกส่งไปเก็บที่ถังอับเฉาของเรือครับ น้ำที่บำบัดแล้วบางท่าเรือก็จะอนุญาตให้ปล่อยลงทะเลได้ในระยะไมล์ที่กำหนดนะครับ พอเรือจอดท่าเรือก็จะมีบริษัทมาจัดเก็บครับ ก็ประมาณนี้ครับการจัด